ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ ดร.อุดมผล พืชไพบูลย์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง ในนามอาจารย์ ข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย ลูกจ้าง และนักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสอภิลักขิตสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ มีพระราชหฤทัยประกอบไปด้วย พระเมตตากรุณาอยู่เนืองนิด ด้วยพระราชประสงค์จำนงหมาย ให้ประชาชนมีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพยาธิภัยพิบัติ ทรงดำรงสิริรัชพิพัฒนไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ด้วยจตุรพิธพรทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ